สวัสดีครับเป็นเวลาพักเที่ยงของทีมงานครับเดี๋ยวพาไปเบิ่งคนนั่งซ้อมมีแห้งกันช่วงนี้บ่ายแล้วกำลัง ไปละ ไปแล้ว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  ปึ๊บปึ๊บ สันเศร้าอยู่ของสันเศร้า จะได้กิน กี่ข้าวพักเที่ยงเนาะช่วงนี้เนาะ ครับโอ้ แล้วมันคั่วเขาเอาเอาไป <laughs> พี่นางแก้วที่มุดขี้ดินบ่ เดี๋ยว
เห็นว่ามันแก่มาแต่ทางชลบุรี เห็นว่ามันมาขึ้นเขาสมิง
เฮ็ดยังแม่ โอ้ส้มตำ นี่ครับแม่ครัวเฮา โอ้ ส้มตำครับ นี่ไปครับปลากระป๋อง
กินหอมมาหรอปะตัก
กินมาแล้ว ครับ นี่ปลากระป๋องทะเลครับปลากระป๋องอีสานเฮาบ่มีเลยครับมีแต่ใส่ขวดว่า
มาอยู่บ้านกินอาหารทะเลเนาะอาจารย์
บ้านไม่ได้กินนี่นี่
มาจองเวทีไว้มันหยังไปจองห่ม <laughs> รถจอดไกลเวทีจองเตือกคุณ นี่ครับพี่น้อง นี่
กินอย่างร้านนั้นเข้าไทย
ตำหุงกันนี่แหละ เราหิวเขาเราสั่น ไปไป ตำหุงเป็นหลักเนาะ เฮ็ดงานไปหยังก็สร้างเป็นว่าสิดำให้ดำนา เฮ็ดหยังก็ตำหุงเป็นหลัก
อาหารหลักเนาะ
อาหารหลักคือส้มตำอาหารอีสาน
แต่สมัยใดมาเด้
แม่นครับครับพระครูครับลุงปัญญาเพิ่นนี่เพิ่นไปหาปลามาจากทะเลอยู่นะ อัดกระป๋องมาอย่างดี
เดี๋ยวอัดกระป๋องมาเนี่ย
ต้มตำ แล้วไอ้ที่ก็ได้ไปแล้ว
เอาเสียไปลงไว้
หกสิบห้าเปอร์เซ็นต์เลยพี่ ครับรถทีมไฟก็มาหอดแล้ว
โอ้ยต้นเดียวสามใบพันก็พอแล้ว
สนุกใส่ไฟ
มันสิบ่อื่นตะปูมาเบิ่งอยู่บ่
มันหมุนเร็วๆที่จะเป็นตะยานบอมบอมบอม
มันสิอยู่สูงอยู่นะ สูงอยู่เด้อยู่สูงอยู่เด้
เขาสิเอาไปลาวบ่
แม่เอาลงแล้ว
ติดอยู่เขื่อนลาวแล้วเนาะ
เออเครื่องไฟฟ้า
เขื่อน เดี๋ยวผมดูเอาติดเบิด
แต่คิดแต่เบิ่งปีกมันยาวแปดสิบเมตรบ่ล่ะขึ้นไปบ่ล่ะเสามันสิสูงส่ำไหนบ่ล่ะ คิดเบิ่งส่ำนี้ล่ะ
อยู่เขาอันอยู่เขาอย่าเหี่ยงกันดิ
เอาเอาปีกมันเอาปีกเดียวนี่ตั้งขึ้นนี่แปดสิบเมตรนี่ เสามันสิส่ำใดเสาเสาก็สิร้อยกว่าเมตรอยู่แล้ว
เสาเดี ต่อเลยเนาะ
เออตั้งขนาด
ต่อสุบขัน
ปลายปลายปลายมันนี่ลงมานี่ก็
น็อตเกี่ยวฝัง
สูงเติบเอาสูงเติบเอา
ขันขึ้นเรื่อย ขึ้นขันขึ้นเรื่อย
แต่ว่ามันก็สูงมันแต่ว่าพอถึงว่าเนาะตัวแปดสิบเมตรตั้งขึ้นเนาะ
มันหล่นรถพ่วงหล่นเลยเด้
กับเสามันบ่
แม่น
จากปลายปลายนั่นแปดสิบเมตรบ่ลงมาหาพื้นมันก็ยังสูง
เสามัน
ด้วย
อยู่เลยเนาะจากพื้น
มันถ้าปลายก็ลงมาเถินที่ดินก็สูงเติบจะเมตรแล้วน่ะ
มันจะเครื่องหนึ่งตัวเครื่องบ่
ว้ายเพิ่นน่ะไปเฮ็ดหยังนั่งจมแมงผู้เดียวอยู่รถก็บ่ลงมาน่ะ
ประมาณ เมตรแปดสิบไอ้เสามันอยู่ประมาณเมตรหกสิบไหนบ่
กินข้าวอิ่มแล้วลูกรักของพ่อ
สูสีบ่จะว่า
กินแล้ว
บ่ได้รักแน่นอนบ่ได้มากพ่อ
บ่มัน
ถ้าปลายมันนี่
บ่บ่ปลายแม่นอยู่ปลายแปดสิบมันบ่ปลายมันลงมาหาเครื่องเสา
โอ้ยน่าจะเฮียหมูมา แต่จะมีโอกาส
เครื่องเสาของของของปลายนั่นก็จากจากพื้นขึ้นมามันก็แปดสิบแปดสิบก็แปดสิบ
พี่ไฟมันรอบกว่าหมดแล้ว
ร้อยหกสิบ
ขึ้นสิไปสองร้อยทีนี้
ใส่เราอยู่อ่ะ พี่ใส่เราอยู่อ่ะ
ประมาณร้อยหกสิบเพราะว่าเครื่องเครื่องเครื่องมันก็เครื่องอ่ะนะ
เฮียหมู
มีหยังแหน่จ้ะ
บ่ได้เนาะ
ไก่ย่าง
แม่นเนาะ
บ่บ่กินบ่กิน
อืม
เพราะว่าสังเกตเบิ่ง
เจ็บขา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 
เครื่อง กับว่าเครื่องเสานี่นะ
ปาก ขายหยังไก่ย่างบ่
กินเจ็บขาเก้าขึ้นที่
กินก็บ่ได้คันสู้ปั๊บค่าไข่เลย
เก้าจะแตกขึ้นที่
บ่คันกินปั๊บนี่สิไหล
เก้ากิน
สิไหลเนี่ย
ปึ๊บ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 ตาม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 
จะได้ขนมไก่หมูจุงมาแน่บ่
ไปอันกินเบิดเลยดูไก่
หมูจุงมาให้ กินแหน่
นี่แมงวันโอ้เอาต่อมึงต่อมากินก่อนคน
เดี๋ยวนี้มาแรกครับ จ้าว่าพวกกันมากครับถ้าเข้ามากเลยตัวเนื้อเขาขายใหม่
มาได้
นั่นนะเข้ามากก็สั่งเข้ามากก็ได้
เราก็อยู่ซื้อเบียร์อยู่สั่งเบียร์ให้ บริษัทก็ไม่อยากกินให้สั่งเบียร์ให้
ครับ
สั่งละสองครับขวด ป๋องละแปดสิบบาทเอง
ฟองหนึ่ง
ป๋องใหญ่ป๋องหนึ่งป๋องยาวป๋องห้าสิบบาทเท่านี้เขาขายแปดสิบบาท คนคนไก่ใครบ่น้องมือหีมาขาย
วัน จากกันบ่
เออคนน้องมือหีเสื่อมก่อนนะเนี่ยมันขาย
คนน้อง มันเงินเกือบคน
สสัตว์
แปดสิบบาทป๋องหนึ่งโอ
อื้ม
ยถือไม่ก็ประหยัด สองป๋อง
กับกับยังเขาเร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 าขายของอยู่ซีเกียรตินี่นะ ก็รู้จักกันนี่นะ มาต่อไฟตัวยังนั่นเรื่อยไปซื้อแล้วเอาเงินแบบภาษา มีคนนึงแล้ว
สุพรรณเอาอันนั้นมาให้แหน่ แล้วล่ะเด้อมาเอาไปเด้อ
ไอ้ผู้ชายเขาห้ำ
แม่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 เขากิน
เอาฮะเขาเอา
นี่นี่น้ำไม่ใช่น้ำใส่ก็มีอยู่ ถังไง สามถังให้
ไม่อาจจะไม่มาสั่งอยู่
เอาไปเลยเอาไปเลยเอา
ไม่สาดปูบ่
สาบปูนอน
ผ่านแล้ว พายาง ปูใส่ผ้าเขาที่ พายางบ่ปู
ลักสายไฟเพิ่นมา
เขาก็เป็นต้นไม้
ก็ต้องเรียนขายบอก
กินเลยเฮา
ก็บอกเอาไปแบ่งขาย
อ้าวรถจะได้มาดิ เรียบร้อยเขาจะลงยังไงนี่
โตลงเดียวหัวลงเลยเอาขาลงไม่ชัก ครับ เออตำหูอาหารหลักเนาะมาเอ้ยตำหูพี่น้อง
เปล่ากินได้เพราะว่าป้า คนเห็นเปล่าไปคนชาวคนมันมา
ไม่เขาเลยได้นี่มวน
โอ้กินข้าวเที่ยงกันพี่น้อง โอ้ยแม่ขวจ้างมาแพงไอ้นี่ นี่ดิจ้างมาเป็นเดือน เดือนยังเดือนแล้วเดือนแล้วโอ้โห
โอ้แขกเกี่ยวเขา
โอ้ย
เขากำนะครับเข้าไปไลบรารีป่ะ
กินของก็ไม่ได้กินของธรรมดากินของแล้วบรี
โอ้
เขากำแต่บ้านเขาเขากำเนาะ เขาไลบรารี
กินของกันนะครับเด้อก็ทีมงาน
ก็ได้มันก็ได้
ออนทั่วหกออนทั่วสอง
เอฟหนึ่ง
พี่ขอต่อ
ทั่วสามครับ
น้ำหาขอต่อ
แล้วทีมงาน เอฟ หนึ่งครับนี่ เอฟ หนึ่งเนี่ยให้ห้องใหญ่แพ้เขาได้ต้องกินเนื้อกว่าเขาได้ คือที่วิธีเขา เอฟ หนึ่ง
คือไปกินทั้งทั้งร้านบ่
มา
ครับกินสนิทไปก่อนครับเมื่อแรกจึงเดี๋ยวจะไปหาน้องใหม่มาสู้กิน
มาไปซื้อซิน
ปลาไหล
พี่น้อง
ผมถ่ายรูปก่อนครับมันบ่ได้ได้ต้องมีรูปถ่ายเลย
โอ้
ตัวนี้ของแท้เลย
คอยกินได้ไก่เด้อ บ้องฟ้าว เอ้าขอกินแมวทั้ง นี่ครับ มาสันบ่กินน้ำหมูสัน เดี๋ยวบ่
แบ่งไอ้ดีกว่า
ตัวสู่เสียงอีสานไปยืนกินเลยเนื้อก็พูดนี่ ยืนกินเลยนี่ของแท้ครับ
ตำมูก็มาทั้งหมด
มันตกอยู่ข้างนอกจะว่าของเด้อ
มันมันเอียงมา
มันยังอยู่เลยบ่งาม
เวทีบ่ยังปั๊บเวทีใช่บ่
มันจะไม่ใช่ดีกัน ง่ายกว่า
ไว้ที่ไทย
ดึงไปที่สถานวิกบ่ โอ้มันก็แก้วละอ่ะแล้วคลิปนี้ฝากไว้สักบีน้องครับเดี๋ยวก็บอกกันอีกคลิปหน้าสวัสดีครับ
หัวนอก